ทำบุญใช้ชาตินี้นะครับบุญคือความสุขบุญคือความสบายใจอย่างที่อาจารย์ชัดบอกว่าสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยทำบุญแล้วได้กับใคร นะครับนะแฟนเพจทุกคนที่มาสวดมนต์กับอาจารย์ชัดเนี่ยตอนนี้ เจ็ดพัน กว่าท่านที่จะมาสวดมนต์กับอาจารย์ชัดเนี่ย นะครับทำบุญให้ตัวเราเอง ย้ำนะครับทำบุญให้ตัวเราเอง นะครับเรามาสวดมนต์ทุกคนเนี่ยไม่ได้หมายความว่าวันนี้เราจะสวดมนต์เพื่อให้ใครสักคนหนึ่งแต่เราสวดมนต์เพื่อให้ตัวเราเอง อันดับแรกวาจาสำคัญนะครับเสกวาจาให้เป็นมงคลเสกวาจาให้ชีวิตนี้เจริญรุ่งเรืองสำคัญที่สุดเราจะพูดคำหยาบคายอะไรหลายๆอย่างได้ในชีวิตของเราในแต่ละวันเราพูดหยาบคายอะไรหลายๆอย่างออกไปเป็นเรื่องปกติ นะคนเราพูดหยาบคายเป็นเรื่องปกติเพราะว่าบางทีเราห้ามไม่ได้บางทีอารมณ์มันพาไปหรือว่ามันเป็นอาจจะเป็นในเรื่องของบุคลิกการพูดของเราแบบนั้นนะครับเราห้ามไม่ได้แต่สิ่งหนึ่งที่อาจารย์ชัดอยากจะนำพาแฟนเพจได้ปฏิบัติกันคือว่าหลากหลายคนที่จะพูดไม่เหมือนกันบางคนพูดเพราะบางคนพูดอ่าห้าวๆหน่อยพูดเข้มแข็งหน่อยนะครับก็ต่างคนต่างอารมณ์ต่างวาจาต่างคำพูดกัน แต่เมื่อเวลาสวดมนต์ เมื่อเวลาสวดมนต์ครับไม่ว่าจะเป็นคนพูดเพราะพูดแข็งพูดอะไรก็แล้วแต่นะครับเราสวดมนต์บทเดียวกัน เราสวดมนต์บทเดียวกันคือการเสกวาจาของเราให้เป็นมงคล นะครับเราจะพูดอะไรจะเจรจาค้าขายอะไรก็วาจาเราก็จะได้เป็นมนต์เป็นมงคลนะเป็นมงคล นั่งสมาธินะครับนั่งสมาธิได้ผลดีอย่างไร นั่งสมาธิเนี่ยนะครับเหมือนกับเราบูชาเทวดาประจำตัวเทวดาคือดวงจิตคือจิตวิญญาณประจำตัวของเราหลายคนบอกว่าเทวดาประจำตัวของเราเนี่ยนะครับคือบรรพบุรุษของเราคือคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่นะครับหรืออาจจะเป็นพ่อแม่ในอดีตชาติแล้วแต่ว่านิยามของความ ในความหมายของเทวดาแต่ละคนแตกต่างกันไป นะครับอาจารย์ชัดเองนะครับ ได้นิยามคำว่าเทวดามาจาก ครูบาอาจารย์นะครับท่านพระอาจารย์ท่านสอนว่า นั่งสมาธิให้เห็นเทวดาประจำตัวนะครับเมื่อเรานั่งสมาธิแล้วเราเห็น คนคนหนึ่งนะครับเราเห็นดวงจิตดวงจิตหนึ่งที่เราอ่ะพาดวงจิตนั้นอ่ะไปทำบุญที่นั่นที่นี่เนี่ยเราเห็นว่า เราเองเนี่ยเราเคยไปทำบุญที่นั่นที่นี่เนี่ยแสดงว่าสิ่งนั้นคือความดีที่เราเคยทำเคยสร้าง เขาเรียกว่าจิตวิญญาณแห่งความดีที่มันดึงดูดและผสานกับเวลาเดียวกันกับณขณะที่นั่งสมาธิ นะครับทำให้เราระลึกนึกถึงความดีของตัวเอง นั่นคือความดีที่เราทำ นะครับความดีที่เราทำเป็นเทวดาที่เราจะระลึกนึกถึงแล้วก็บูชาได้ในขณะจิตนั่งสมาธิ นะครับแฟนเพจหลายคนเคยฟังแล้วนะครับแต่บางคนอาจจะยังไม่เคยฟังเรื่องนี้อาจารย์ชัดก็จะนำมาย้ำให้ฟังว่า ทำไมเวลาคนสวดมนต์กับอาจารย์ชัชอาจารย์เข้หรือว่าแฟนเพจทุกคนแล้วเนี่ย นะครับเราดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเป็นเพราะว่าเราบูชาเทวดาประจำตัวคือบูชาความดีของตัวเราเอง นะครับเทวดาไม่ใช่ผีเทวดาประจำตัวเราไม่ใช่ผีไม่ใช่วิญญาณที่เล่ร่อนตามเรามาแต่เทวดาประจำตัวของเราคือคุณงามความดีจิตวิญญาณแห่งความดีที่เรานะครับมีมาตั้งแต่เกิด จิตวิญญาณแห่งความดีที่เรามีมาตั้งแต่เกิดคือเราย้อนระลึกนึกถึงไปได้ นะครับว่าความดีที่เราเคยทำมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างบุญที่เราเคยทำมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง นั่นแหละครับเขาเรียกว่าจิตวิญญาณแห่งเทวดาช่วงเวลาที่เราทำดีคิดดี นะครับเอามารักษาใจตอนไหนรักษาใจตอนเราทุกข์รักษาใจตอนเราเครียดรักษาใจตอนเรามีปัญหา